รหัส เก้าศูนย์เจ็ดห้า ค่ะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วค่ะ ห้าจุดแปด ความสูงค่ะ อยู่ที่ สามจุดแปด นิ้วเช่นเดียวกัน ห้าจุดแปด คูณ สามจุดแปด ซิปสีทองนะคะ เป็นงานซิปฟันข้าวโพด ตัวเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่เอ่อ เป็นซิปที่ยี่ห้อดังๆทางยุโรปหลายๆแบรนด์เขาใช้กัน หางซิป ปั๊มแบรนด์ Peridot นะคะ ตัวนี้ชุบทองอย่างสวย ด้านหน้าตัวล็อกเป็นกระดุมแป๊กใส่การ์ดได้สองใบ คุณพี่บัตรประชาชนใบขับขี่ป้ายของเขาตัวนี้จะเป็นงานปั๊มทองนะคะ เป็นงานปั๊มทองคำเปลวนะคะ เป็นทองเคเนาะ แล้วก็ด้านหลังค่ะคุณพี่ หนึ่งช่องซิปใส่เหรียญประมาณสักครึ่งกำมือ ครึ่งกำมือแบบนี้ ช่องซิปปากบน เปิดไปพนังด้านข้างค่ะ กางได้ และใส่ธนบัตรพับครึ่งได้ แบงค์พันพับครึ่งใส่ได้ ไม่กินธนบัตรเนาะ ด้านในจะมี พวงกุญแจและตะขอเกี่ยวนะคะ ให้ด้วย ใส่พวงกุญแจ แล้วก็หย่อนเข้าไป ด้านในตรงนี้จะมีถุงซิปให้ คุณพี่เอาไว้กันกุญแจขูดขีดกับธนบัตรนะคะ ถุงซิป เอ่อ ถุง ถุงล็อกตัวนี้เนี่ยเนี่ยคุณพี่เอาพวงกุญแจใส่ลงไปข้างใน แล้วก็ฝั่งนี้ใส่ธนบัตร ธนบัตรจะได้ไม่โดนกุญแจแบบขูดขีดนะคะ ตามด้วย ตะขอตรงนี้คุณพี่จะเอาไว้ด้านนอกก็ได้ รูดซิปปิดไป แล้วก็ตะขอเนี้ยเอามาเกี่ยวกับห่วงกระเป๋ากางเกง ห่วง ห่วงขอบกางเกง ห่วงขอบกางเกงเราก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเกี่ยวกับกระเป๋าสะพายก็ได้ เป็นงานตะขอสปริงแบบนี้เนาะ รหัส เก้าศูนย์เจ็ดห้า ค่ะคุณพี่ แปด สีพร้อมส่งค่ะ เก้าศูนย์เจ็ดห้า สีพร้อมส่ง สีที่หนึ่ง ใบที่กัญญา present อยู่คือ เก้าศูนย์เจ็ดห้า สีแดงค่ะ แดงสดนะ อันนี้คือแดงสดเลยคุณพี่เรียกแดง แดงเลือดนก ถ้าเทียบแดงแดงกับ นี่ เทียบให้ดู แดงน้องเป็ดคือแดงสด แดงอันนี้คือแดงเลือดนก นะคะ ต่างกันนิดหนึ่งจะเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ตามด้วยไวน์แดงนะคะ เก้าศูนย์เจ็ดห้า ไวน์แดงนะคะ จะออกแดงเลือดหมูนะ ไวน์แดง ตามด้วย เก้าศูนย์เจ็ดห้า บานเย็นค่ะ บานเย็น ตามด้วย เก้าศูนย์เจ็ดห้า ดำนะคะ ดำ เก้าศูนย์เจ็ดห้า แทนค่ะคุณพี่ ผ้าซับในตัวนี้เป็นงานผ้า เนี่ย อันเนี้ยคือถ้าขายหมดล็อตก็คือยังผลิตต่อไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณพี่ท่านใดเล็งอะไรเอาไว้นะ โดยเฉพาะกระเป๋าตัง Peridot ตอนนี้ก็คือผ้าซับในที่อยู่บนโต๊ะช่างเนี่ยคือหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ นะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าตัง Peridot แล้วก็กระเป๋าสะพายชามัวบางรุ่นนะคะ ถ้าหมดแล้วกัญญายังผลิตต่อเนื่องไม่ได้นะ เนี่ยที่ใช้ผ้าซับในตัวนี้ เพราะฉะนั้นคุณพี่ท่านใดที่รอเล็งอยู่ว่าจะเก็บใบไหนเก็บได้เลยนะคะอ่ะ เก้าศูนย์เจ็ดห้า ค่ะ มะนาวค่ะ เก้าศูนย์เจ็ดห้า ตาลนะคะ แล้วก็ เก้าศูนย์เจ็ดห้า ม่วงค่ะคุณพี่